สวัสดีครับเพื่อนๆ Noy style channel ครับ วันนี้จะพามาดูวิธีตัดขวดนะครับ โดยใช้ เนี่ยเป็นเชือกจากกางเกงนะครับ เชือกรัดเอว ที่อยู่ตรงกางเกงนะครับ เราจะมาวัด ให้พอดีพอดีกับขวดนะครับ นี่ครับก็จะมีเชือกกางเกง ที่มันเก่าแล้วนะครับ ไปตัดมาได้นะครับหรือใครมีเชือกได้ก็ ดีนะครับ นี่ผมใช้เชือกกางเกง นี่ก็วัดให้พอดีนะครับ วัดให้พอดีแล้วก็ ใช้ไม้ขีดจุด ให้ติดกันนะครับ วิธีนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ใช้ไม้ขีดจุด แล้วก็ไปติด ให้เขาติดกันนะครับ นี่ครับแล้วก็เอาไปสวม ตรงที่ที่เราจะตัดนะครับ กะให้พอดีนะครับแล้วก็ทำเชือกให้ตรงด้วยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ จะตัดตรงนี้ก็เอาไว้ประมาณตรงนี้นะครับ ไว้ตรงที่เราคิดว่าจะตัดนะครับ ตรงที่เขาจะขาดออกจากกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยครับ อุปกรณ์วันนี้ก็มี ขวดแล้วก็เชือกที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับแล้วก็มีแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ อันนี้แอลกอฮอล์ 75% ครับแอลกอฮอล์ล้างมือ ไม่ต้องใช้น้ำมันอะไรนะครับใช้แอลกอฮอล์นี่แหละ มีไม้ขีดแล้วก็ ถังน้ำไว้สำหรับ เราจะจุ่มขวดนะครับเวลาเราจุดไฟแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ฉีดแอลกอฮอล์ให้ชุ่มตรงเชือกนะครับ ค่อยๆฉีดไปนะครับ ฉีดให้ชุ่มนะครับเพราะว่าเราจะได้จุดไฟจะได้ ร้อนได้ทั่วถึงนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าทิ้งไว้นานเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจุดแล้ว จะต้องทิ้งไว้นานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตัวแรกจะลองสัก30 วินาทีนะครับ จุดไฟครับผม เวลาจุดไฟเรามองไม่ค่อยเห็นเปลวไฟนะครับเพราะว่ามันเป็นแอลกอฮอล์ไม่ใช่น้ำมันนะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นเปลวไฟ
ลุกหรือบ่ลุก
แต่รู้สึกได้นะครับ ขีดจุดทิ้งไว้นะครับ ตัวนี้จะทิ้งไว้นานหน่อยนะครับ ประมาณ 30 วิ ไม่รู้จะร้อนเกินไปหรือเปล่านะครับ จะแตกหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวลองดูครับ เมื่อเสร็จแล้วเอาไปจุ่มน้ำนะครับ เนี่ยมีไฟอยู่นะครับ โอ้หลุดเลยนะครับ แสดงว่าร้อนเกินไปหรือเปล่า
บ่ค่อยงามปานใด
ปากขวดก็ไม่ค่อยสวยครับร้าวด้วยนะครับ น่าจะจุดไว้นานเกินไปนะครับผมว่า
นี่นะห่วย
เดี๋ยวมาลองตัวที่ 2เลยนะครับ ตัวที่2เหมือนเดิมครับฉีดแอลกอฮอล์ให้ชุ่มนะครับ
สอดหูสอดเห็นให้มึง
ฉีดให้ชุ่มให้รอบเลยนะครับ ฉีดให้ชุ่มตรงเชือกนะครับ ไม่ต้องไปฉีดใส่ขวดนะครับ ฉีดให้โดนเชือกนะครับ เดี๋ยวตัวที่2มาลองดูกัน ผมจะทิ้งไว้สักประมาณ 15-16 วินาทีนะครับ จุดไฟเหมือนเดิมนะครับ จุดไฟแต่เรามองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นเปลวไฟแต่รู้ว่ามันมีไฟแหละ เอามือไปอังดูก็ได้ครับ เอามืออังดูมันร้อนๆนะครับ มีไฟอยู่นะครับ อันนี้ทิ้งไว้สักประมาณ 15 วินะครับ 15-16 วิ เดี๋ยวลองดูจะแตกไหม ยังไม่แตกนะครับ แต่ร้าวนะครับ เห็นรอยร้าวอยู่นะครับ แต่ไม่หลุดนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆเคาะเอาก็ได้ครับ ตัวนี้น่าจะดูดีหน่อยนะครับ
โอ้ยแตกบ่เบิด
นี่ไม่แตกนะครับ เดี๋ยวลองเคาะเคาะเคาะดูนะครับ โอเคครับ ดูดีเลยนะครับ ตัวแรกทิ้งไม่นานเกินนะครับ ตัวนี้ก็10 กว่าวิน่าจะดูดี แต่ประมาณน่าจะสัก 20 วิน่าจะดีนะครับ โอเคเรียบดีครับตัวนี้ ตัวแรกไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ตัว2ดูดีมาก นี่ครับผมตัวแรก 30 วิ ตัวที่2 15 วิไม่ขาดทีเดียวนะครับ โอเคครับผม เวลาใช้งานก็เอากระดาษทรายถูนะครับ โอเคครับผม จบคลิปแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ Noy style channel ครับผม